สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่จะ what the fuck
Man, what you want?
Seeing my homie. What's up with you?
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
Yeah, homie. Yeah, yeah, it's good to see you back.
ซีเจนายทำอะไร
No homie love? No hug?
Oh, for sure, for sure, my nigga.
ตูด
My bad. What's cracking with you?
Hey, man, what you strapped for?
Man, some pizza place just paved over our hit up, man.
น่าจะโชว์ได้ แค่อันนั้นแหละ
Shit is beautiful.
พอดีว่าไปเห็นมอดแปลกๆมา
Fucking Grove Street. You down?
I'm always down.
อันนี้ผมมาเล่นเนื้อเรื่องใหม่หลังจากที่ลบเกมไปนะครับผม
Let's go, bitch.
คือมอดมันทำลายเกมผม
Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
ใช่ไหมอ่ะเอ้า ไรเดอร์ไปไหน ไรเดอร์ไปไหน เอาเอา quest พังเลย mod พลังฟอร์สนะครับผมกับซีเจตูดงามๆ สวัสดีครับคุณตำรวจสวัสดีครับไม่เห็นชายล่อนจ้อนเหรอครับผม
It's the best you got.
คุณตำรวจครับโอ้เอาเอาเอาหล่นไป ไปทำภารกิจดีกว่าของไรเดอร์ นี่กูต้องเซ็นเซอร์ทั้งคลิปไหมเนี่ย
Hey, man, what you want?
ตูด
Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
มันมี mod อันนึงที่แบบโชว์ทุกอย่างเลยนะแต่แบบมันน่าจะติดติดเหลือง ติดเหลืองลงไม่ได้ลงคลิปไม่ได้เออเอานี้แหละพอละงำเอาแบบพอแบบ
Hey, O'Reese still run the barbershop?
ลงได้ก็พอ
Raggedy ass. So when you running off again?
ไรเดอร์ให้ทำอะไรนะลืมไปละ
I'm not.
กูลืมแม่งทุกอย่างอะ เล่นใหม่ก็ลืม
Stand.
Why?
My family, the homies is here.
ยิ่งเล่นยิ่งลืม
We were always here, fool.
อ๋อใส่ชุดเอ้ย ไม่ใช่เปลี่ยนทรง
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
ผม what the fuck ใส่ชุดอะไร
Don't expect a nut.
แล้วก็ไปกินเบอร์เกอร์
You still a buster to me.
เฟรนช์ฟราย สวัสดีครับคุณลุง
Yeah, C J.
ตูด
Your mom's
โอ้โห
your style.
ลุง เพิ่มหนวดให้ ซี เจ หน่อยนี่ ซี เจ บอกวู้
I think Marion would have approved.
เท่ อื มเท่เหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่ละ โอเคออกออก
Man, what's this?
ซี เจนายหัวนมดำเหมือนกัน นะเนี่ย
Shit look ridiculous. No respect for the hood.
ถ้า ทำให้พวกตัว
All clean as shit.
ละครเอ็น พี ซี แบบที่เรา คุยเงี้ยมัน
Looking too skinny, C J. I wanna get us something to eat.
มัน มัน
I'm gonna finish this.
มันไม่มีเสื้อผ้าหมดเลย ก็จะ
Then I'm gonna take care of business.
น่าจะงามน่าดูเลย ไม่ใช่แล้ว เอาแหละ ได้เวลาโชว์ตูด ได้เวลาโชว์ตูด
Give up the money. This a raid.
Ryder, not this again.
It ain't me, fool.
No one else is that small. I feel sorry for your dad.
Shit, you crazy. Let's get up out of here.
แล้วมึง
Same old C J.
ซีเจ แล้วมึง
Buster. Straight buster. Oh, shit.
โอ้
Run.
หนีหนีจุกตูด
This pizza parlor's no pushover.
นี่สินะนี่นี่เป็นความหมายที่แบบว่าโอ้หนีจุกตูด
What you waiting for?
ฮาเว้ย พอดีไม่ค่อยอยากเล่นเนื้อเรื่องเท่าไหร่ <laughs> เลยไปหา mod ที่แบบ <laughs> เออสนุกสนุกฮาฮามาเล่นนะ หลังจากที่เล่นเกมรถมาเยอะก็ถอยง่ายอยู่แล้วนี่เท่เท่เท่
Better drop by and see Sweet. He was yapping on about that graffiti, too.
<laughs>
Later, homie.
นายโชว์ตูดให้เราหน่อย <laughs> ซีเจโชว์ตูด save ก่อนดีกว่า กันพลาดลงกราฟิกแล้วมัน bug นะครับคุณผู้ชมผมก็เลยไม่ลงแม่งละ เล่นแบบธรรมดา original เนี่ยแหละกราฟงกราฟิกไม่ต้องเล่นมัน
Boy,
Yeah, watch out.
ดู cutscene ดีกว่าเผื่อ
Fat boy,
ซีเจจะโ
Watch this, watch this.
fat boy, look at you, look at
ชว์ตูด
Look who's here, Running Man.
<laughs> ซี เจโชว์ตูดเอา มึงไม่ใช่ <laughs>
What you think you got me on the set?
Told you that, bruh.
Your word don't mean shit around here.
มึงไม่โชว์ตูดมึง โชว์มึงโชว์
Come on, man. Give me a break.
เอาเป็นว่าผม ไม่พูดดีกว่า
Gotta go hit up the hood, play. Let's see what you got, pork chop.
อย่าให้บีสโมกแก้ผ้าเนี่ ย
Hey, wait up.
Ah, thought you hang with your brother, huh?
คิดอะไรกูอยู่เนี่ย
Oh, ease up, little.
ให้มันรู้สัก บ้างว่าที่นี่
There's another two baller tags in the hood.
มัน
You go get them, and I'll keep the engine running.
ให้มันรู้สักบ้างว่านี่คือ Grove Street นี่ครับผมผมต้องผมต้องเอามาอยู่ตรงนี้นะ กันกัน YouTube เนี่ยแหละ ให้มันเห็นแต่กล้ามว่าอย่าโชว์อย่าโชว์เยอะ <laughs> อย่าโชว์เยอะ ซี เจ เฮ้ยน้ำแก๊งม่วงแก๊งชมพู พลทับแมง ไปแล้วจ้าไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามาตุยตูด <laughs> อย่ามาตุยตูด อ่าไรเดอร์มารับแล้ว ไอ้สวีทอะไรเดอร์อะไรวะ
Carl, quick, get in.
<laughs> กูติดไรเดอร์แล้วนะเนี่ย สวีทเว้ย อู้ ลง ได้เวลากลับบ้าน
Get us back to the hood, C J.
อยากดู cutscene มากกว่าผมไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่
Like riding bike, ain't it, boy?
Yeah, it all comes back.
How you doing on the Fetty?
I'm kinda short, you know. Crash took all my paper, man. Left me with nothing but small change.
ขำ cutscene นั่นแหละ
Here, get yourself a beer or something. Man, nobody give a shit about the hood.
เจอบิ๊กสโมกแหละ
I do.
All they do is sell yay and ruin the place. No crack ever made a gang tight.
ซีเจ มายัง รอซีเจอยู่
I don't know, man. What's up, y'all?
What's up, C J? What's crack? Man, all they care about is smoking and money.
<laughs>
Can't knock the homies' hustle.
ซีเจ
Marks ain't soldiers.
นายทำ อะไรของนาย
They idiots trying to be businessmen.
Yeah.
Um,
กำ แน่นๆ ของซีเจ
go put pressure on them. Let's do it.
We've been putting time in the hood, but we gotta get the homies back together. Like the old days.
Mm-hmm. Yeah. Nothing.
You're naive, my friend.
ดูไปเรื่อยๆสนุกดี
We gotta keep our focus. We need some backup. You seen Big Up?
<laughs> ต้องต้องต้องเซ็นเซ็นอย่างหนักเซ็นเซ็นเซอร์อย่างหนัก
Nah. Him and homeboy Bear, they good to have on our side. So wait.
The hood's all messed up, huh?
อยากรู้ว่าถ้าซีเจมีกล้ามเยอะมันจะเป็นยัง ไงวะ
Yeah, you try to get any of these crackheads to help you out.
อ้าวไรเดอร์มาทำไมเนี่ ย
No wonder the families ain't up on it.
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่
Apart from smoke.
นี่ไง muscle ใหญ่บึกบึน <laughs> ร่างกายของเราก็ ใช่ย่อยนะเนี่ย <laughs> อืมใหญ่เหลือเกินไปขับรถ ไรเดอร์ขึ้นมา เราพร้อมจะทำภารกิจแล้ว Let's go ขอประตูด้วยกล้ามอันบึกบึนของ
Open up.
ซี เจ
Fool, I told you this it.
Open up.
Who the fuck is it?
แล้วก็ตูดของเขา
C J, what the fuck you want?
แล้วก็ตูดของเขา
Get the fuck out of here.
Wait, hold up, man. What happened to for life, nigga?
เอ้ยเปิดไปกูจะโชว์โชว์กล้าม
The only thing that matters is the hood, homie.
พลังของข้า
But you'll never here for you be laying on your back.
ไรเดอร์บอก มึง จะโชว์อีกนาน
Big Bear, come check this fool.
Here, that's you? Hey, you still from the hood, homie, or what?
Nah, the only thing Bear give a fuck about is smoking and keeping my house.
ตูดกูเห็นตูดใช่ไหมนั่น
เมื่อกี้กูเห็นอะไร กูเห็นตูดใช่ไหม
Ain't that right, Big Bear? Hell yeah. Hell yeah, what? Everyone likes to party sometimes, C J.
ตูด
I'll see you around.
Street O G's come to do damage.
มึงไม่ได้สนใจตรงด้านขวาสนใจ ซีเจ
Fuck them Grove Street fools. Grove Street going down.
ตูด งามๆอืมต่อยต่อย
Ninja these motherfuckers.
Hey, man, you...
ขอไม้หน่อยขอไม้ขอไม้ไม้ ไม้
Wait,
กูต้องการไม้ตาย ตายสักทีเอ้ย
That bullshit.
อืมฟาดฟาด
Kung Fu Master.
ฟาด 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 ฟาดเอามันตายแล้วนี่หว่า ออกออกไรเดอร์ อันนี้ตายยัง
Let's go, bitch.
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายกูกูเอาให้ตายทุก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 ตัวไม่เว้นแม้แต่ไรเดอร์ตายเออเดี๋ยว mission fail เสียงอะไร อุ้ย <laughs> โศกนาฏกรรม <laughs> พอดีกว่ามั้ง cutscene มันก็แค่นี้ก็ฮาแล้ว <laughs> แค่นี้ก็ฮาละเฮ้ยหลบ จะ save เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูตำรวจนะ เอาตำรวจมันไม่เอารถแล้วเหรอ อันนี้ไง <laughs> ตำรวจวิ่งวิ่งไล่รถ <laughs> วิ่งไล่รถไปคุณตำรวจวิ่งไล่ไป ไอ้ <laughs> ไม่ได้สิไม่ได้สิ คุณตำรวจรถคุณคุณตำรวจไปไปเอ้า เอามัน เอาเอา แม่งแม่งปล้นรถชาวบ้าน
Steroids make your dick.
ตำรวจนิสัยเลว เฮ้ยตำรวจหายไปแล้วไม่นะ ไม่จริงโอ้ ตำรวจตายเลย ขอตำรวจอีกคันหนึ่ง <laughs> ขอเป็นมอไซค์อ่ะเฮ้ยหาไอ้ตำรวจมันไล่รถเล่นๆ ผมเจอมอไซค์ละ เอาไง เอาไง ไม่ขี่ ไม่ขี่ <laughs> ไม่ขี่ <laughs> ไม่ขี่ ไม่ขี่ นี่นี่ <laughs> ไม่ขี่ <laughs> แกล้ง เอ็น พี ซี เอ้า ไม่เอารถแล้วเหรอ เอ้า โอ้ ไม่หนุกเลยอ่ะ ไม่เอารถแล้วอ่ะ อะไรอ่ะ แล้วผมวิ่งเร็วด้วยนะ ดูดู The Flash The Flash The Flash เจ้า The Flash ครับวิ่งโคตรไวครับผม เจ้าเจ้าเจ้าเกือบตาย เฮ้ย เอาคุณตำรวจสวัสดีครับ ปินเลย ไม่ให้ขึ้นครับ ปินปินครูตำรวจจะทำไงตำรวจจะทำไงปล้นปล้นรถชาวบ้านนั่นไงกูว่าแล้ว ไม่ให้ขึ้นครับ ปิน นี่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 เจอเจอเจอผู้โชคดีครับผม <laughs> ไม่ให้ขึ้นไม่ขึ้น ไม่ให้ขึ้น <laughs> ไม่ให้ขึ้น จับรถไอ้จับจับมอไซค์มอไซค์อ๋อโดไม่ขับแล้วหรอโอ้ ไม่หนุกเลย ลบไปพระเอกกำลังมาลบไป ลบไป <laughs> ลบไป <laughs> ลบไปโอ้โหปิ้นเลย <laughs> โอ้โหปิ้นเลย อ้าวคุณตำรวจครับ <laughs> ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้น <laughs> ตำรวจบอกกูไม่เอาแล้วมอไซค์ <laughs> เฮ้ยเอาสักหน่อยดิเฮ้ยอยู่ใกล้ๆอ่ะโด <laughs> ไม่ขับ <laughs> กำลังขึ้นเลย โอ้โอ้ตายตายตายกูมีคนกูว่ามีคนตายแน่ หนุกดีเฮ้ยเจ้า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 วิ่งไปตัวไฟเจ้าเจ้าอ้า ตาย ตายอะ สวัสดีครับคุณตำรวจเอาจับผมเหรอ คุณจับผมไม่ได้หรอก อ้า <laughs> บอกแล้วจับผมไม่ได้หรอก <laughs>